ที่รักผมกลับมาแล้วนะ แก้มของคุณนี่หอมมากเลยอะ เฮ้ย เธอเป็นใครอะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไง
เฮ้ย
มีอะไรกันคะ
พี่ก้อยคะ เมื่อกี้ สามีของพี่หอมแก้มหนูด้วยค่ะ แล้วเขายังบอกอีกว่า แก้มหนูหอมมากๆเลยค่ะ
ทำไมเธอพูดอย่างนั้นน่ะก้อยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะเข้ามาอยู่ในบ้านเราได้ไง
อ๋อ นี่น้องสาวก้อยเองอ่ะชื่อโม น้องเพิ่งเรียนจบมา พอดีว่าน้องจะมาหางานทำที่เชียงใหม่ ก็เลยจะมาขออยู่กับเราสัก2-3 วัน
พี่ก้อยคะ สามีของพี่ก้อย หล่อมากๆเลยค่ะ พี่เขยคะ พอดีว่าหนูเพิ่งเรียนจบมา กำลังจะมาหางานทำ ก็เลยจะมาขออาศัยอยู่กับพี่เขยสัก2-3 ปีนะคะ
อ๋อ ก้อย แล้วทำไมน้องสาวของคุณถึงเอาเสื้อผ้าคุณมาใส่อ่ะ ผมก็เลยนึกว่า
คือตอนที่น้องนั่งวินมอไซค์มาฝนมันตกหนักอ่ะ ฉันก็เลยเอาเสื้อผ้าของฉันให้น้องใส่ก่อน
อ๋อ ที่รัก แล้ววันนี้คุณทำอะไรกินอ่ะหอมมากเลยนะ
วันนี้ฉันทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะคุณ มีแต่ของที่คุณชอบทั้งนั้นเลย เดี๋ยวคุณกับน้องไปนั่งรอฉันที่โต๊ะนะ เดี๋ยวฉันเตรียมมาให้
ครับ
ค่ะพี่ก้อย
กับข้าวมาแล้วจ้า
โหคุณกับข้าวน่ากินมากเลยอ่ะ ที่รักของผมนี่น่ารักที่สุดในโลกเลย
คุณก็ชมเกินไปค่ะ
<coughs> โมหิวข้าวแล้วอะค่ะ เรากินข้าวกันเลยไหมคะ
จ้ะ
อ้าวคุณ แล้วลูกอ่ะไม่ออกมากินข้าวเหรอ
ไข่มุกไม่สบายอ่ะ ฉันเอายาให้กินตอนนี้หลับไปแล้วค่ะ
หรอ แล้วลูกเป็นอะไรมากไหม ให้ผมพาไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไป
เออ
อ๋อ ไข่มุกไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ กินยานอนพักสักแป๊บเดี๋ยวก็หาย โมว่าเรากินข้าวกันดีกว่านะ อืม
อ่ะคุณ กินเยอะๆนะครับ
นี่ค่ะ ของโปรดของคุณ
ขอบคุณครับ
คุณ ฉันจะออกไปซื้อของเข้าบ้านนะ
อ้าว งั้นให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไปเองได้ คุณอยู่บ้านดูแลลูกนี่แหละ
โอเค งั้นคุณก็ขับรถดีๆนะ
จ้ะ
พี่ปอนคะ โมเอากล้วยทอดมาให้ค่ะ เดี๋ยวโมป้อนพี่ดีกว่า
ไม่เป็นไรโม พี่ไม่หิวอ่ะ
งั้นเดี๋ยวโมนวดให้นะคะ พี่ปอนเหนื่อยตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
พี่ไม่เหนื่อยอะโม ไม่เป็นไร
หนูรู้นะว่าพี่เหนื่อย ให้โมนวดให้ดีกว่านะ
โม พี่บอกว่าไม่เหนื่อยไง เดี๋ยวถ้าลูกพี่มาเห็นอะจะทำไง
ลูกพี่ไม่เห็นหรอกนะ นะเดี๋ยวโมนวดให้
อย่านะโม
พี่ปอน พี่ แน่ใจเหรอคะว่า พี่ไม่อยากให้โมนวดให้อ่ะ
พี่บอกว่าอย่าไงโม
โอเคค่ะ อย่าก็อย่า งั้นโมไปแล้วนะคะ
ที่พี่บอกว่าอย่า คืออย่าทำตรงนี้ ไปทำที่ห้องดีกว่า
แหม ทำเป็นเล่นตัวไปได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยที่หนูนวดให้
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวคุณ กลับมาแล้วเหรอ ร้อนไหม
ฉันว่าเราหย่ากันเถอะ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าเราหย่ากันเถอะ
อย่า นี่คุณล้อเล่นเหรอ ผมไม่ตลกด้วยนะ
อ๋อ ใช่ค่ะพี่ก้อย พี่ก้อยมีอะไรค่อยๆคุยกันดีกว่านะคะ
พวกแกสองคนทำอะไร รู้ดีอยู่แก่ใจ
ให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ
พี่อยากช่วยหนูจริงเหรอคะ หนูว่าพี่ช่วยหนูอย่างอื่นดีกว่าค่ะ ตามหนูเข้ามาสิคะ
แม่คะ หนูมีอะไรจะให้แม่ดูด้วยค่ะ
อะไรเหรอ
นี่ค่ะ แม่คะ แม่ไม่ร้องไห้นะคะ หนูรักแม่นะคะ
คุณ ฉันจะออกไปซื้อของเข้าบ้านนะ
โอเค งั้นคุณก็ขับรถดีๆนะ
จ้ะ
ไปทำที่ห้องดีกว่า คุณ ผมขอโทษ ฟังผมก่อนนะ ผมอธิบายได้นะ
คุณเลิกตอแหลได้แล้ว คุณทำลงได้ไงอะ ลูกนอนอยู่ในบ้านทั้งคนนะ ถ้าคุณไม่รักฉัน หรือไม่เห็นแก่หน้าของฉันอะก็ช่วยเห็นแก่หน้าลูกบ้าง
พี่ก้อย โมขอโทษนะคะพี่ แต่ พี่ อย่าหย่ากับพี่ปอนเลยนะคะ
แกหุบปากไปเลยนะ เอากับผัวฉันแล้วยังมีหน้ามาออกความคิดเห็นอีกเหรอ ฉันถามอะไรหน่อยนะ ฉันอุตส่าห์รักแกเหมือนน้องสาวคนนึง แกทำลงได้ไงอะ
พี่ก้อย โมขอโทษ พี่ก้อยยกโทษให้โมนะ
อย่ามาขอโทษ ทำไม คันมากเหรอโม ผู้ชายมีเป็นร้อยเป็นพันอะ ทำไมต้องเอากับผัวพี่ พี่จะบอกอะไรให้นะ พี่รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เธอเตรียมไว้เลย
ไม่ ไม่นะพี่ก้อย ไม่
มานี่
พี่ก้อยไม่
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
พี่ก้อย
คุณ ผมขอโทษ ไข่มุก พ่อขอโทษนะ ให้โอกาสพ่ออีกครั้งนะ
พ่อคะ ที่ผ่านมา พ่อคือฮีโร่ในใจหนูมาตลอดนะคะ แต่ว่า ตอนนี้พ่อคงไม่ใช่อีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ฉันกับลูกไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกต่อไป ส่วนของของคุณ ฉันจะส่งไปให้ ไปสิ
แม่คะ ไม่ร้องไห้นะคะ
ไข่มุก
หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักไข่มุกนะลูก